กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับเงินทองของต้องรู้นะครับประจำวันศุกร์นี้นะครับก็ผ่านไปด้วยกันห้าข้อแล้วนะครับก็เหลืออีกสองข้อด้วยกันนะครับ
ครับผมห้าข้อ ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ
ไป
ข้อที่หกนะครับ อย่าปล่อยให้เด็กๆนะครับใช้จ่ายจนเกินงบของตนเองเป็นนิสัยครับตอนนี้ยังไงครับคุณออดี้
ใช่ครับ ก็ถ้าสมมุติว่าปล่อยใช้ใช้จนใช้จนเกินตัวหรือว่าเกินงบเนี่ย
ครับ
ก็เอางี้ดีกว่ายุทธถ้าใครอยากรู้ว่า มีวิธีสังเกตยังไงว่าเราใช้ใช้จ่ายเงินเกินตัว ก็ลอง ลองกลับไปหาคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมีบอกอยู่ว่า
อืม
ดูยังไงว่าตอนเนี้ยเราใช้จ่ายเงินเกินตัวแล้วผมก็ หยิบหยิบมาสักสั้นๆแล้วกันก็คือยกตัวอย่างเช่น เงินเงินของเราเนี่ยเริ่มตึงๆแล้วรู้สึกว่ามันไม่พอละ
อืม
หรือว่า เงินของเราไม่ไม่สามารถ ชำระหนี้ได้ตามกำหนดละ
อืม
ต้องผ่อนผันไปเป็นเดือนสองเดือนแบบนี้แสดงว่า
เริ่มมีปัญหา
เราเริ่มอ่า
อ่าเริ่มมีปัญหา
อ่าเริ่มใช้จ่ายเกินตัว
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กอันนี้พูดเราพูดถึงเด็กลูกหลานใช่ไหมครับยุบก็คือถ้าเขาเริ่มใช้จ่ายเกินตัวบ่อยๆเมื่อไหร่เนี่ยมันจะติดเป็นนิสัย
ครับ เช่นอ่าย่อๆครับตังขนมหมดละขอเพิ่ม
อ่า จัดไป
อ่า <laughs> คือจะได้มีการขอขอขอวงเงินเพิ่ม
<laughs> อ่า
นะครับขอตังค์เพิ่มนะครับขอนู่นขอนี่ทั้งที่ปกติเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะให้เงินเขาอย่างที่บอกเป็นประจำ
อ่า ครับผม
อ่าตามเวลาที่ที่กำหนดกันไว้อ่ะอาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนหนึ่งหรืออะไรต่างๆนานาแต่ว่าพอดีน้องๆหนูๆอาจจะแบบว่าไปซื้อนู่นซื้อนี่มีความอยากได้อยากได้นู่นอยากได้นี่เหมือนกับผู้ใหญ่ครับ
อ่า ครับ อืมของมันต้องมี
อยากได้ของเล่นของมันต้องมีนะครับต้องไปสวนสนุกต้องไปเข้าสังคม
อ่า ขอขยายวงเงินหน่อย
นะครับ อ่าขอขยายวงเงินหน่อยนะครับก็เดือดร้อนผู้ปกครองอีกนะครับ
อ่าใช่แต่ว่า
ถ้าเกิดถ้าเกิดผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าสอนบทเรียนให้กับเขา
อ่า
นะครับให้ข้อให้ให้นาซีหัตนาซีหัตนะครับหรือว่าให้คำชี้แนะให้ข้อคิดกับเขาเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะอย่างที่น้องออดี้บอกทำให้เขาติดนิสัยได้
อืมใช่
สุดท้ายเขาก็จะขอขอสุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องเป็นภาระจำยอม
อืม ใช่
นะครับให้กับลูกๆนะครับโดยที่ไม่ได้แก้ปัญหาให้กับเขา
อ่าแต่ อืมครับก็คือถ้า
นะครับ
มันมันโอเคแหละมันอาจจะมีนานๆครั้งอาจจะแบบเอ้ยไม่พอจริงๆ ย้อป๋าขอขอตังค์หน่อย
อืม
วันนี้วันนี้ไม่พอเลยตังค์หมดใช้อะไรอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้ามันหมดเข้าบ่อยๆทุกวันเนี่ย
อืม
โอเคเราอาจจะมีการการถามหรือว่าการสอน
ครับ
หรือว่าแนะนำเขาว่าจะควรจะทำยังไง
ครับ
ให้มัน มีพอหรือว่า ใช้ได้
อืม
ไม่ไม่ ใช้จ่ายจนเกินตัว
อันนี้บางบางจะถามในส่วนของ บางกอกที่คนละเจนกัน
อ่าครับยุบ
นะครับสมมติเนี่ยอย่างอย่าง <coughs> ในยุคบางเนี่ยก็คือพูดง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยยังมีการเขาเรียกว่าลงโทษ
อื
นะครับ
ม
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะครับคือในคนสมัยก่อนอย่างนั้นจริงๆเวลาที่
รู้ที อืม
ลูกๆทำผิดหรือว่าเด็กๆทำผิดเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ก็จะลงโทษแต่ว่าเขาก็จะตีเพื่อแบบว่าให้ให้ให้หลับให้จำ
สั่งสอนอ่าไม่ได้เอามัน
สั่งสอนนะครับแต่ว่ายุคนี้นะครับไม่ได้ครับ ลงโซเชียลนี่เป็นเรื่องเลยนะครับ
โอ้ ดังข้ามคืนแน่นอน
อ่า ฉะนั้นเนี่ยอ่ะวิธีนี้บางจะถามออดี้แล้วกันว่าแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ปกครองเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่าอ่าเหมือนกับว่าให้บทเรียนลงโทษลูกอ่ะเป็นวิธีการในยุคนี้ที่แบบว่าเด็กก็ไม่รู้สึกว่าอ่าโดนอ่าเหมือนกับว่า
ครับ
โดนคุณพ่อคุณแม่ลงโทษรุนแรงเกินเหตุอะไรประมาณต่างๆนะครับ
อ๋อ อืมครับ
มีคิดคิดมุมมองคิดยังไง
มุมมองในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกินตัวแล้วครับคุณยุทธ
อ่าใช่
ก็ผมว่ามันมันก็อาจจะไม่ถึงขั้น ลงโทษลงไม้ลงมือขนาดนั้นแต่ว่า
อาจจะให้ใบเหลือง
อ่าเตือนเตือนไว้ก่อนแต่ว่าไม่มัน อาจจะไม่ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่ต้องลงโทษแต่ว่าผมผมว่าคิดว่าเป็นการแนะนำดีกว่า
อืม ครับ อืม
เป็นการแนะนำไปในทางที่ดีแล้วก็เด็กเนี่ยก็จะไม่รู้สึกหม่นหมอง หรือว่ามองมองผู้ปกครองเนี่ยในแง่ลบ ครับผมก็ประมาณนี้ก็คือ ถ้าอย่าอย่าปล่อยไว้นานๆก็พอมันก็จะติดเป็นนิสัยอย่างที่บอกก็คือถ้าออมเนี่ยออมทุกวันก็ติดเป็นนิสัยเหมือนกัน
ใช่ ครับ
และถ้าเรื่องนี้ถ้าใช้จ่ายเกินเป็นประจำเนี่ยมันก็ติดเหมือนกันครับ
ฉะนั้นก็วิธีการคือตัดไฟจากต้นลมก็คือมีการอ่ะรู้ว่าลูกๆเรามีปัญหาบุตรหลานเรามีปัญหาปุ๊บเข้าไป
ใช่ ครับ อ่า
แนะนำเนี่ยคืออาจจะไม่ได้บอกทั้งหมด
อืม อ่า
อาจจะแบบ guideline เขาวิธีการเออหาอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
อ่าเกินเกินไป ใช่เพราะแต่ละคนอาจจะมีวิธีไม่เหมือนกัน
หรือจะสอนเขาแบบอ่าให้เขาไปอ่า เดินไปที่ไหนที่นึงแล้วก็สอนเขาในตัว
อืม
ให้เขารู้จักได้ถอดบทเรียน
ครับ
นะครับตรงนี้จะได้แบบ ต่อไปเนี่ยเวลาเขามีปัญหาอ๋อมีทางออกแล้วหนึ่งสองสามสี่ยังไง
อืม
นะครับก็เป็นสิ่งที่ผู้ปกครองเขาเรียกว่าสามารถที่จะเขาเรียกว่าสอนบทเรียนให้กับน้องๆหนูๆได้
ครับ อืมครับผม
นะครับในการแก้ปัญหาเรื่องการใช้เงินเกิน
อ่าครับ
ครับต่อมาครับข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นในการส่งเสริมให้เด็กๆนะครับได้บริจาคเงินนะครับ
อืม
ได้เสียสละเวลานะครับ พาน้องๆหนูๆไปงานการกุศลนะครับ
อ่า
ให้เขาได้มีความสัมผัสด้วยการเป็นผู้ให้บ้าง
อ่า
ข้อนี้เป็นยังไงบ้าง
หลังจากเป็นผู้รับมาแล้ว
ครับ
ก็ ดีมากครับครับวันนี้ก็คือยิ่งยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้
ครับ การรับที่ไม่สิ้นสุด
อ่าสโลแกนยังไงนะครับคุณยุทธ
นะครับ ให้คือการรับที่ไม่สิ้นสุดอ่านะครับ
อ่ามาชาอัลลอฮ์สุดยอดครับสโลแกนนี้
ครับ
ก็นะครับก็ตามที่คุณยุทธบอกไปเลย
ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
เราก็ฝึกฝึกลูกๆหลานๆเราเนี่ย
แต่เด็กๆบอกย้อปะหนูให้อ่ะตังหนูหายนะ
อ้าว แล้วยังไงล่ะ
ตังหนูหายนะแล้วมัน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 จะรู้มันจะให้มันจะได้ยังไงอ่ะ
อืม
อันเนี้ยผู้ปกครองก็ต้องตอบให้เด็ก
อ่าก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าบางทีเนี่ยเราให้ไปอ่ะ เราอาจจะไม่ได้เป็นเงินกลับมาแต่เราจะได้อย่างอื่น
ๆอืม อืม
โดยที่มันอาจจะบางทีมันอาจจะไม่ได้เลยทันทีมันอาจจะอีกสิบปีข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้าแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์ครับได้แน่นอน
อันนี้เสริมนะครับขออนุญาตเสริมก็น่าจะเป็นในส่วนของการตะรบียะห์ด้วยนะครับการเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับสังคมมุสลิมเราเนี่ยนะครับอ่าอย่างบางโตมาเนี่ย
อ่า อืม
สัมผัสกับเขาเรียกว่าได้มีโอกาสได้ไปงานมัสยิด
อืมครับ
ได้ไปงานเขาเรียกว่างานศาสนาค่อนข้างบ่อยมากตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับก็มีโอกาสตามกีตามโต๊ะไปงานอยู่สม่ำเสมอเลยแล้วรู้สึกว่าเออทำไมกีกับโต๊ะเราถึงบริจาค
อ่าครับ อืม อืม
ทำบุญนะศัพท์ง่ายๆคือทำบุญเนี่ยหยอดบริจาคอะไรต่างๆให้กับงานมัสยิดประจำเลย
ครับ
ทำให้เป็นภาพติดตาสำหรับเราว่าอ๋อเวลาไปงานพวกเนี้ยเราต้อง สละเงินบริจาคนะให้กับศาสนาของอัลลอฮ์
อืม
ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะมาสอนบทเรียนให้กับลูกๆว่าถึงแม้ว่าเงินในบัญชีในกระเป๋าเราจะลดไป
อืม
แต่ว่าณที่อัลลอฮ์เนี่ย
อืม
บัญชีที่ในอาคิเราะห์เนี่ย
อ่า
ที่เรามองไม่เห็นแต่อัลลอฮ์เนี่ยได้เปิดบัญชีเงินฝากแล้วก็ปันผลให้กับเราในอนาคตเนี่ย
อ่า โอ้โหมาชาอัลลอฮ์
สอนให้กับน้องๆหนูๆได้เห็นถึงความสำเร็จในโลกหน้า
อืม
ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เชื่อได้ว่าเชื่อได้ว่า ศาสนาของเราเนี่ยมีจุดแข็งตรงนี้ครับเรื่องของหลักการศรัทธาฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็สามารถที่จะเรียกว่าใส่
อ่า
นี่นะครับองค์ความรู้ของหลักการศาสนาเนี่ย
แทรกไม่ได้
แทรกไปได้เลยนะครับจะทำให้เด็กๆมีกระบวนการคิดในเรื่องของศาสนาไปด้วย
อ่า ครับ
แล้วก็เรื่องของการออมคู่ขนานกันไปด้วยครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นการสร้างเขาเรียกว่าวัฒนธรรมในการ
อืม
ส่งเสริมให้กับเยาวชนน้องๆหนูๆเนี่ยได้สัมผัส
ครับผม
กับ การเป็นมุสลิมด้วย
อืม
นะครับได้เป็นผู้มีกัดให้กับพี่น้องให้กับอัลเลาะห์ตะอาลานะครับ
อ่า แล้วก็มันมันเหมือนกับการเก็บเงินหรือว่าออมเงินตรงไหนรู้ไหมครับการบริจาคหรือการให้ก็คือว่า
ครับ
ไม่ต้องรอมีถึงไม่ต้องรอมีถึงล้าน
อ่า
มีแค่บาทเดียวก็ให้ได้
อ่า
ใช่
นะครับ
แล้วก็เช่นกันการออมก็เช่นเดียวกัน
ครับ
บาทหนึ่งเราก็เริ่มเก็บไปทุกวันทุกวันสมมติเก็บวันละบาทเดือนหนึ่งก็สามสิบปีหนึ่งก็ สิบสองสามเท่าไหร่ครับคุณยุบ
ครับ
ปีหนึ่งสิบสองเดือน
ครับ
สามร้อยหกสิบบาท
เนี่ยแล้วเราก็สอนลูกหลานแล้วก็สอนลูกหลานนะครับว่าการทำความดีเนี่ยในศาสนาเนี่ย
อ่าแค่วันละบาท อ่า
ทำความดีหนึ่งความดีอัลเลาะห์ให้สิบ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย อ่าเด็กลูกๆเราบริจาคสิบบาท
ครับ
อัลเลาะห์ให้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
นะครับฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราสอนสิ่งตรงเนี้ยที่เป็นหลักการศาสนาให้กับพวกเขาเนี่ยได้ได้ซึมซับนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาโตขึ้นเนี่ยเวลาที่เขาจะบริจาคเนี่ยเขาจะไม่คิดเลยนะ
สิบเท่า อ่า
เขาจะหยิบปุ๊บมามีเท่าไหร่ฉันก็หยอดเพราะว่าอะไรเดี๋ยวอัลเลาะห์ให้ฉันเพิ่มมากกว่านี้ทำดีแล้ว
อืม มาชาอัลลอฮ์ทำดีละครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ข้อเนี่ยนะครับแล้วก็ทุกๆข้อเลยนะครับมันสำคัญทุกๆข้อเลยแต่ว่าข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยเราสามารถจะสอนลูกหลานของเราเนี่ยให้มีความรักต่อศาสนาของอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ของการนะครับบริหารจัดการ
อืม ครับผม อืม ครับ
นะครับแล้วก็บริการ ในส่วนของผู้ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเราจะต้องมีการเก็บออมส่วนหนึ่งด้วย
อ่าครับ
ดูแลตัวเราเองแล้วก็ในอนาคตของเราด้วยนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่วันนี้นะครับเจ็ดข้อที่เรามา แนะนำนะครับให้กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็ทางน้องๆหนูๆนะครับน้องเยาวชนทุกท่านเนี่ยได้ ฝึกนะครับมาเขาเรียกว่าวางแผนการเงินตั้งแต่เป็น
อ่า เด็กๆเล็กๆอ่า
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ แต่วันนี้ถ้าไม่พอนะครับ
ก็
<coughs> ช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับมาพูดถึงน้องๆหนูๆแล้ว
อ่า
นะครับวันนี้ก็อยากจะมานำเสนอนะครับในช่วงของสหกรณ์นะครับ
อ้าว ยังไงครับมันยังไง
ครับ ในเมื่อน้องๆหนูๆอยากจะออมเงินเนี่ยเราก็มีบัญชี
โอ้โหตอบโจทย์
เงินฝากให้กับน้องๆหนูๆด้วยนะครับชื่อบัญชีอะไรครับน้องออดี้
ชื่อบัญชีเงินฝากยุวชนนะครับ
ครับอ่านี่ครับอันนี้ผมหยิบให้ดูนะครับ
อ่า เป็นจะเป็นเล่มสีฟ้านะครับอยู่
เล่มสิ ครับ อันนี้นะครับอ่าจะน้องๆหนูๆจะสมัครเนี่ยมีเงื่อนไขยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือ พ่อหรือว่าพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยต้องเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ก่อน
ครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ
ใช่
ครับ
แล้วจึงจะมาเปิดให้ลูกๆได้
ก็คือพูดง่ายคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับ
อืม ครับ อ่า
ขั้นต่ำนะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อาจจะเปิดบัญชีวาดีอะห์ตัวนี้นะครับเพิ่มด้วยนะครับ
ครับผม อ่ะ ครับ
แล้วก็เปิดตัวนี้คู่ให้กับบุตรหลาน
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขน้องๆหนูๆต้องอายุไม่เกินเท่าไหร่ครับเป็นสมาชิก
ก็คือว่าไม่เกินยี่สิบปีครับ
ยี่สิบปี
เพราะว่าจะไปเปิดบัญชีหุ้นไม่ได้เนื่องจากเงื่อนไขของบัญชีหุ้นเราเนี่ยคือต้องมีอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์จึงจะสามารถเปิดได้
อ๋อ ปีครับ ก็คือน้องหนูๆที่อายุไม่ถึงยี่สิบปีก็จะเปิดเล่มนี้ก่อนกับผู้ปกครองนะคู่กัน
อ่าใช่ครับ พออายุครบแล้วแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นสีชมพู
นะครับ อันนี้เริ่มต้นเปิดบัญชีเท่าไหร่ครับตัว
ใช่ หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
เพียงหนึ่งร้อยบาท
ครับก็ให้ฝึกให้น้องๆหนูๆได้มีการเก็บออมนะครับ
อ่า
อย่างน้อยอย่างที่เราบอกเนี่ยคือเทคนิคให้เขาออมอาจจะมีเท่าไหร่ก็ได้หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างที่เราเคยแนะนำสมาชิกทุกท่าน
ใช่ครับ
นะครับมาฝากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผู้ปกครองในการเบิกถอนเนี่ยผู้ปกครองก็เป็นคนดูแลอยู่ในอยู่ในสายตาอยู่แล้ว
อ่า ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาหรือว่าให้เขามาถอนเองก็ได้ฝึกเขาให้มีการรู้สึกออมแล้วก็อย่างที่บอกเขาเห็นได้เห็นเล่มบัญชีชื่อของเขา
อืม ใช่ครับ อ่า
นะครับทำให้เขารู้สึกอุ๊ยเงินบัญชีของหนูมีเพิ่มขึ้น
โอ้
ทุกๆเดือนเลยมะอ่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะเก็บตังค์แล้วหนูไปทำเดี๋ยวโตขึ้นหนูจะไปทำอุมเราะห์เอาโห
อืม โอ้โหมาชาอัลลอฮ์
นะครับก็เป็นสิ่งที่นะครับ ทางสหกรณ์ศรัทธาชนเนี่ยก็มีบัญชีดีๆนะครับให้กันมาฝากอ่าเมื่อกี้ผ่านไปบัญชียุวชนนะครับ
อ่า ครับ อืม
ครับนอกจากบัญชียุวชนแล้วนี่ที่เราแนะนำนะครับก็มีบัญชีตัวอื่นด้วยครับน้องออดี้
อ่า อ่าครับผม
ครับอย่างบัญชีอย่างบัญชีตัวนี้นะครับบัญชีเขาเรียกว่ารักษาทรัพย์วาดีอานะครับ
วะดีอะห์อ่าวะดีอะห์รักษาทรัพย์ครับ
ตัวนี้ถ้าเกิดสนใจอยากจะเป็นสมาเปิดบัญชีวาดีอาเนี่ยทำยังไงบ้างครับ
อ่า ก็คือเปิดบัญชีวะดีอะห์ก็ต้องอย่างแรกเลยก็หุ้นสมาชิกนะครับถ้ามีแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดได้เลยบัญชีวะดีอะห์
ครับ แนะนำให้เปิดคู่กันเลย
อ่าแนะนำก็คือเปิดคู่กันเลยเพราะว่ามันจะเป็นบัญชีที่ฝากถอนได้ตลอด
นะครับ ตัวนี้นะครับ
อ่าครับผมก็เปิดบัญชีเนี่ยก็ฝากเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทก็คือเงินของสมาชิกเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้อยู่ในนี้เลยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทไม่ใช่ค่าธรรมเนียม
ครับ ครับ ครับ
ก็คือฝากเงินเข้ามาหนึ่งร้อยบาท
เป็นเงินฝากของสมาชิกแต่ว่าต้องมีติดอย่างน้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อ่าใช่ ใช่ครับต้องมีติดบัญชีอย่างน้อยหนึ่งร้อยบาทครับผมอันนี้ก็เป็นของบัญชีวดีอารักษาทรัพย์
ครับผม ครับ
ครับ
แล้วก็ต่อมานะครับอ่าอีกเล่มหนึ่งเล่มสีเหลืองนะครับตัวนี้เขาเรียกบัญชีอะไรครับ
อ่า บัญชีร่วมลงทุนครับหรือว่าบัญชีมุดอรบะห์ที่เราได้ยินกันบ่อย
ครับตัวนี้อ่าถ้าเกิดสนใจบางบางยุคอยากจะสนใจเปิดบัญชีเนี่ยเปิดเท่าไหร่ครับ
ๆอ่า อ่าอันนี้บางบางยุคเป็นสมาชิกแล้วสมมติบางยุคเป็นสมาชิกแล้วนะครับ
อ่า ครับผมมีอ่าบัญชีนี้ละ
อ่ามีมีมีหมดละเหลืออันนี้อันเดียว
ครับ
ก็คือหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
เปิดบัญชีใช่ครับ
จะแตกต่างกับตัวบัญชีหุ้นกับบัญชีวาดีอะห์นะครับ
อ่าใช่ครับก็คือเขาจะนับเป็นกองทุน
กองทุน
กองทุนละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ไปขึ้นไป
อ่าหรือว่าหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านได้หมดเลยครับแต่ว่าขั้นต่ำก็คือหนึ่งพันบาท
ครับผม
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะมีผลตอบแทนนะครับตามที่
อ่า ตามที่เราเลือกมันจะมีหนึ่งปีสองปีแล้วก็สามปีก็จะแตกต่างกันไปครับผม
ครับผม ครับเรียกได้ว่าครับก็ในสหกรณ์ของเราก็มีบัญชีหลากหลายนะครับ
อ่าครับ
พี่น้องต้องการที่จะออมระยะยาวนะครับก็พี่น้องก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าฝากกับตัวหุ้นสมาชิกตัวนี้นะครับได้เงินปันผลในแต่ละปี
อืมครับผม อ่า
นะครับหรือว่าถ้าพี่น้องเนี่ยอยากจะออมเงินฝากถอนด้วยนะครับหมุนเวียนใช้ส่วนตัวก็มีบัญชีตัวนี้ครับปลอดภัยไร้ดอกเบี้ยนะครับ
อืม โอ้โห
บัญชีวาดีอะห์นะครับเล่มสีเขียวนะครับหรือถ้าพี่น้องอ่าเรียกว่าอยากจะร่วมลงทุนระยะสั้นนะครับหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับเราก็มีบัญชีมุดอรอบะห์นี่ครับเล่มสีเหลืองตัวนี้ให้กับสมาชิกนะครับได้ร่วมลงทุนกัน
ยอด อืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีบัญชีอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าบัญชีฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับก็จะเป็นเล่มสีเขียวเดียวกันกับตัววาดีอะห์แต่ว่า
ใช่ อ่าฮัจญ์อุมเราะห์ อ่าเป็นยังไงครับยุบฮัจญ์และอุมเราะห์ช่วยอธิบายหน่อย
ก็จะเป็นลักษณะบัญชีเงินฝากสำหรับเป้าหมายคือนะครับเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์นะครับโดยที่พี่น้องเนี่ยสามารถจะออมเงินนะครับ
อื ม อ่า
ครบตามจำนวนค่าเดินทางของฮัจญ์ในปีนั้นเนี่ยพี่น้องก็สามารถจะมาปิดบัญชีแล้วก็ถอนเงินนะครับไปเดินทางประกอบพิธีฮัจญ์ได้เลย
อ่า
หรืออีกวิธีหนึ่งคือพี่น้องเนี่ยมีเงินฝากนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายของฮัจญ์เนี่ย
อ่า
ทางสหกรณ์ของเรามีบริการเขาเรียกว่าเงินยืม
ครับ
ฉุกเฉินเงินยืมที่ไม่มีผลตอบแทนก็รุ่นฮาซัน
อ่า หรือว่าอ่ากอดดุลฮันสันนะครับ
อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับน้องออดี้นะครับ
อ่าผมเก็บจะถึงอยู่แล้วขาดอีกหน่อยนึง
มีเงินฝาก อ่า อ่าอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขาดเหลืออยู่มาติดต่อสหกรณ์สหกรณ์ก็ให้เงินยืมกับน้องออดี้ไปส่วนที่ส่วนที่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า อืม อ่าครับ ครับผม
เสร็จแล้วน้องออดี้กลับมาจากพิธีฮัจญ์
อ่า
มาชำผ่อนชำระคืนกับสหกรณ์ สิบสองเดือนโดย
อืม โดยที่ไม่ไม่เสียผลกำไรอ๋อทำอีกแล้วครับ
สหกรณ์ไม่บวกเพิ่มนะครับ ครับผมก็จะเป็นอ่าเรียกว่าอีกบัญชีหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องนะครับที่มีเป้าหมายในการที่จะทำอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยสามารถที่มาครับลงมาฝากออมกันได้นะครับแล้วก็เดินทางไปกับเรานะครับ
อ่า ครับผม อืมครับ
ครับก็เป็นบัญชีของสหกรณ์ศรัทธาชนทุกๆบัญชีนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็นะครับช่วงท้ายของรายการนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับเรื่องของการออมนะครับเรื่องของการเก็บเงินนะครับเรื่องของการร่วมลงทุนเนี่ย นะครับวันนี้เป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราตื่นเช้ามานะครับเราจะต้องมีการลงทุนและ
อืม
หนึ่งลงทุนเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปทำงานไหนจะให้ค่าลูกเรียนนะครับไหนจะเรื่องของอาการกินอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่กับตัวเราตลอด
อืม ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉะนั้นเป็นเรื่องใกล้ตัวฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเงินทองเนี่ยเป็นของต้องรู้อย่างชื่อรายการนะครับวันนี้
ใช่ครับ
พี่น้องเนี่ยนะครับที่ต้องการเขาเรียกว่าให้เงินของเราเนี่ยปลอดปลอดปราศจากดอกเบี้ยนะครับวันนี้สหกรณ์ของเราก็ยินดีนะครับอาสาที่จะมาเป็นดูแลเงินทรัพย์สินของพี่น้องเนี่ยนะครับให้ครับปลอดภัยจากดอกเบี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางสหกรณ์ศรัทธาชนนะครับแล้วก็สหกรณ์อิสลามทุกๆที่เนี่ยเป้าหมายอยากให้พี่น้องเนี่ยมาอยู่ในหลักการชะรีอะห์นะครับใช้เงินที่มันบริสุทธิ์นะครับ
อืม ครับ อ่า ครับผม ฮาลาล
ฮาลาลนะครับพี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อ่ามีบารักัต ครับ
ผลกำไรต่างๆเนี่ยก็กลับคืนสู่สังคมนะครับให้กับสมาชิกให้กับพี่น้อง
ใช่ อืม
และสิ่งที่สำคัญนะครับระบบของสหกรณ์อิสลามข้อที่ดีก็คือว่า มันจะมีเงินซะกาตนะครับตัวตัวนี้ครับเงินของตัวหุ้นสมาชิกตัวนี้นะครับ
อืม ครับ
ก่อนที่จะมีการปันผลกับสมาชิกในแต่ละปีเนี่ยสหกรณ์ของเราจะมีการหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับแล้วก็คำนวณจาก
อื ม
ซะกาต สองจุดห้า ให้กับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับให้กับทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเนี่ยไปมอบหมายไปไปให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ที่ได้รับ
ถ้าผมถ้าผมมีอยู่ในนี้หนึ่งพันเนี่ยมีมีมีส่วนร่วมไหมครับ
ซะกาต ใช่ครับทุกคนไม่ว่าจะมีฝากน้อยเนี่ยทุกคนได้มีส่วนร่วมทำความดีร่วมกันฉะนั้นเป็นสิ่งที่เป็นจุดที่อัลฮัมดุลิลละห์ครับเป็นของสหกรณ์ทุกๆที่เนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่นะครับเป็นความดีเล็กๆนะให้กับพี่น้องมุสลิมเราได้ทำความดีร่วมกันนะครับ
อ๋อ อืมทำอยู่แล้วครับ อืม ครับ
ก็ช่วงท้ายของรายการนะครับพี่น้องที่สนใจนะครับอยากจะมาเป็นสมาชิกนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวให้น้องออดี้แนะนำว่าจะมาติดต่อสหกรณ์ยังไงเดินทางมายังไงที่ สำนักงานสหกรณ์ครับ
อ่าครับผมก็สหกรณ์ศรัทธาชนนะครับตั้งอยู่ที่กรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดครับ
ครับ
หรือว่าใกล้ๆกับเคิร์ฟเจ็ดถ้าใครรู้จักเคิร์ฟเจ็ดหรือว่าเข้าทางรามคำแหงก็ได้นะครับซอยหมู่บ้านสวนสน
ครับ ครับ
ก็จะมาเจออยู่ ขวามือถ้าเข้าจากสวนสนนะครับหรือว่ามีอีกช่องทางหนึ่งก็คือที่ศูนย์กลางนะครับ
ครับ
เราจะไปออกบูธกันทุกวันศุกร์ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องแอบแอบบอกข่าวดีนิดนึงตอนนี้เรามีเว็บไซต์แล้วครับคุณยุ
อ่าฮัมดุลิลละห์ครับ
อ่า
อีกช่องทางหนึ่ง
ถ้าใครอ่าอีกช่องทางนึงแล้วก็ผมว่าสะดวกด้วย
ครับ
ถ้าใครอยากรู้อยากศึกษาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยหุ้นวดีอาห์มุดอรอบะห์เนี่ยเรามีลงไว้หมดแล้วก็
ครับ
มีเรื่องของการสมัครสมาชิกออนไลน์
อ่า
อ่าสามารถทำตามขั้นตอนในเว็บไซต์ได้เลยก็ลองเข้าไปชมกันได้ครับเขียนไว้ใน Google ว่าสหกรณ์ศรัทธาชนครับแล้วมันจะขึ้นว่า ดับเบิลยู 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 ดอท แซด โคออป ดอท คอม
ดอทคอม
อ่าครับก็จะเป็นเว็บไซต์ของสหกรณ์เรา
ก็จะเป็นใช่ ครับก็นะครับเป็นข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเมื่อกี้น้องออดี้บอกไปทุกๆวันศุกร์เราจะมีออกบูธที่ศูนย์กลางอิสลามนะครับและที่สำคัญเรามีเข้าจุดบริการนะครับ
อ่าครับ
แซด ซี One Stop Service นะครับ
อ่า ทำอะไรได้บ้างครับคุณ
พี่น้องเนี่ยปกติแล้วพี่น้องเนี่ยอยากจะได้เล่มตัวหุ้นสมาชิกเนี่ยพี่น้องจะต้องเดินทางมาที่สำนักงานนะครับพี่น้องมาเปิดบัญชีกับสหกรณ์เราแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะออกเล่มตัวนี้ให้แต่วันนี้นะครับเราสองคนแล้วก็ทีมงานของ
อ่า อืม อ่า
แซด ซี นะครับ
ครับ
One Stop Service เนี่ยก็จะออกสามารถออกอ่าตัวนี้ให้กับสมาชิกได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องรอก็คือพี่น้องไปละหมาดวันศุกร์ปุ๊บพี่น้องไปละหมาดเสร็จมาพี่น้อง
อ่า อ่า ลงมารับเล่มไปเลย
รับได้เลยนะครับหรือพี่น้องบางคนเนี่ยเป็นสมาชิกไปนานแล้วไม่ได้มาทำการอัปเดตบุ๊กเนี่ย
ครับ อืม อืม
สามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับนำเล่มของท่านมานะครับแล้วเจ้าหน้าที่ของเราจะทำการอัปเดตนะครับ ของยอดเงินฝากของพี่น้องเนี่ยได้เลยนะครับพี่น้องก็
อ่า ได้เลยครับ
แค่พกเล่มมาแล้วก็มาติดต่อกับเรานะครับหรือว่าจะมาปรึกษานะครับขอคำชี้แนะขอ
ใช่ ครับผม
เรื่องอยากจะลงทุนยังไงจะฝากบัญชีแบบไหนอะไรยังไงนะครับพี่น้องตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็มาปรึกษากับพวกเราได้นะครับก็เป็น
อ่า ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
สิ่งที่เรานะครับมุ่งมั่นนะครับแล้วก็พัฒนานะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับพี่น้องที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก
อ่า
นะครับเมื่อได้ดูนะครับเทปนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับอยู่ก็สามารถที่จะมานะครับเป็นสมาชิกกับสหกรณ์ศรัทธาชนกันได้ครับยินดีครับวันนี้นะครับผมอายุมณีวันครับ
ครับ ยินดีเลยครับ ครับผมเอาดีมาลูลีมครับ
ครับต้องขอลาจากพี่น้องเพียงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่กับในวันศุกร์หน้าครับกับรายการเงินทองของต้องรู้ครับ
ครับ ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์